ทำไมคำว่าต้วนเซี่ยวถึงแปลว่าเกย์นะครับ เรามาดูกันนะครับ ซึ่งคำว่าต้วนเซี่ยวนะครับเป็นคำโบราณคำหนึ่งนะครับ คือคนสมัยก่อนเขาจะเรียกกลุ่มผู้ชายที่ชอบผู้ชายด้วยกันเนี่ยเรียกว่าต้วนเซี่ยวนะครับ แล้วต้วนเซี่ยวทำไมถึงแปลว่าเกย์ล่ะ คืออย่างนี้ต้วนเซี่ยวนะครับ ถ้าแปลตรงๆนะครับ มันจะแปลว่าการตัดขาดของแขนเสื้อนะครับ ซึ่งคำว่าต้วนก็คือการขาดกัน ส่วนคำว่าเซี่ยวก็คือแขนเสื้อนะครับ ให้นึกถึงจีนสมัยก่อนนะครับ ถ้าเราเคยดูหนังจีนจะพบว่าขุนนางต่างๆใช่ไหมหรือฮ่องเต้เนี่ยเขาก็จะมีแขนเสื้อที่ค่อนข้างยาวนะครับ เรื่องนี้นะครับเกิดขึ้นในสมัยราชวงศ์ฮั่นนะครับสมัยราชวงศ์ฮั่นมีฮ่องเต้คนหนึ่งได้ขนานนามว่าฮั่นไอตี้นะครับ ซึ่งฮั่นไอตี้เนี่ยเขามีขุนนางคนหนึ่งชื่อว่าตงเสียน ซึ่งตงเสียนเนี่ยว่ากันว่าเป็นผู้ชายที่มีรูปร่างหน้าตางดงามมากนะครับ มีอยู่วันหนึ่งเนี่ยฮ่องเต้เขาก็กำลังทำงานอยู่ แล้วก็เงยหน้ามาเจอตงเสียนพอดี เขาก็บอกว่าไหนเงยหน้าสิ แล้วก็ฮ่องเต้ก็ตะลึงว่าโหทำไมมีผู้ชายที่หน้าตางดงามขนาดนี้ หลังจากนั้นนะครับ ก็คือไปไหนก็ต้องไปด้วยนอนยังต้องนอนด้วยกันเลยออกไปข้างนอกอยู่รถคันเดียวกันอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็เขากลัวว่าตงเสียนเขาจะเหงาใช่ไหมครับ เขาก็มีการเชิญภรรยาของเขาเข้ามาด้วยนะครับ แถมยังแต่งงานกับน้องสาวของเขาด้วย ใช่ครับ คนฟังไม่ผิดตงเสียนเนี่ยเขามีภรรยาแล้ว แต่ว่าฮ่องเต้ก็ยังคงรักเขาอยู่นะครับ นอกจากนี้นะครับ คือตงเสียนเนี่ยยังได้เลื่อนยศนะครับ อารมณ์แบบว่าจากพนักงานปกติขึ้นเป็น manager เลยแล้วก็เรื่องของเรื่องก็คือมีอยู่วันหนึ่งตอนเช้าตื่นขึ้นมาฮ่องเต้จะไปเหมือนกับว่าไปทำงานนี่แหละ แต่ว่าตงเสียนเนี่ยเหมือนกับว่านอนทับแขนเสื้อเขาอยู่ด้วยที่เขากลัวว่าการที่ปลุกตงเสียนไม่อยากปลุกเขาตื่น เขาก็เลยตัดแขนเสื้อตัวเองขาดนะครับ เสร็จแล้วเราก็ก็ไปทำงานนะครับ เรื่องนี้นะครับก็เป็นเรื่องที่มาของต้วนเซี่ยวนะครับ ก็คือพูดถึงความรักระหว่างฮั่นไอตี้กับตงเสียนนั่นเองนะครับ จริงๆมันมีอีกคำหนึ่งแล้วก็หลายๆคำเลยนะครับ ถ้ากลัวใครอยากรู้สามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ